เมื่อเมื่อเมื่อภูมิใจไทยเขาชัดเราจะย้อนกลับไปเปิดใจมาดามเดีย
อืม คุณวทัญญาวงโอภาสีในฐานะบอกเลยเป็นหัวหน้ากลุ่มดาวฤกษ์ในพปชรนั่นเอง เดี๋ยวสักครู่นะคะ
ก็ในเมื่อก็ในเมื่อคุณอนุทินเขาบอกเขาชัด
เขาชัดแล้วว่าถ้าจะขอโทษต้องขอโทษ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมคุณศักดิ์สยามชิดชอบ หมายถึงอย่าบอกไม่ต้องมาขอโทษเสียหนูหรอกไปขอโทษโนนคุณศักดิ์สยาม
สักครู่หนึ่งสักครู่หนึ่ง
อืม อ่ะไปกันที่คุณวทัญญาวงโอภาสีนะคะในฐานะหัวหน้ากลุ่มดาวฤกษ์นะคะพลังประชารัฐนะคะสวัสดีค่ะคุณเดียค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณอมรรัตน์สวัสดีค่ะพี่ดนัย
ครับครับคุณเดีย
ค่ะ
ถามตรงๆเลยนะ
ค่ะ
ผู้ใหญ่ในพรรคเขาให้ ดาวฤกษ์ทำหนังสือถึงพรรคนะแล้วก็เขียนมาเองเลย จะจัดการกับตัวเองอย่างไรกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยากจะจัดการกับตัวเองอย่างไรและคิดว่าควรจะจัดการกับตัวเองอย่างไรก็ให้บรรยายในเอกสารแล้วก็ส่งไปที่พรรคกันนะครับ
อืม
ทางดาวฤกษ์
ค่ะ
ทำเอกสารส่งกลับไปที่พรรคแล้วหรือยังครับ
เอ่อก็มีการเอ่อยื่นเอกสารไปให้ทางคณะกรรมการแล้วนะคะ แต่ว่าในส่วนของขั้นตอนอย่างไร อันนั้นเดียก็ไม่ทราบแหละก็คือหลังจากนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของทางคณะกรรมการ
ครับ
เดี๋ยวท่านก็คงจะ
ครับ
มีวิธีพิจารณาค่ะในพรรคอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ ครับครับ ครับยื่นเอกสารไปทางคณะกรรมการก็คือคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงชุดของคุณไพบูลย์ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับครับแหล่งข่าว ในคณะกรรมการสอบให้ข่าวว่า บทสรุปก็คือสสดาวฤกษ์ จะไม่รับตำแหน่งใดๆในพรรคในสภาเป็นเวลาหกเดือนขณะเดียวกันก็จะแถลงขอโทษสมาชิกพรรคพลังประชารัฐที่ศูนย์มติพรรค สาระดังนั้นนะครับเป็นสาระที่เราเสนอไปเอง หรืออย่างไรครับ
ก็เป็นการเอ่อพูดคุยกันนะคะ แล้วก็ทางเราก็คิดว่าก็เป็นการแสดงสปิริต แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเดียคิดว่า ในความที่วันนี้เราเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐ เราก็ต้องการที่ส่วนหนึ่งเนี่ยในในแง่ของการแสดงจุดยืนในการทำหน้าที่ในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เมื่อวันที่มีการลงมตินะคะ ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจได้ว่าตรงนั้นเนี่ยเราก็ได้แสดงจุดยืนในการทำหน้าที่สสของเราต่อสังคมไปแล้ว แต่ว่าในฐานะที่วันนี้เองเนี่ยเราก็เป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐในการแสดงจุดยืนที่ต้องการเห็นพรรคเป็นเอกภาพ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง
ครับ
หน้าที่ที่เราก็ทำในฐานะที่เป็นสมาชิกพรรคค่ะ
ครับ ครับครับแสดงว่าที่มีข่าวว่า จะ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 ไม่ให้รับตำแหน่งใดๆเป็นเวลาหกเดือนแล้วก็จะแถลงขอโทษสมาชิกพรรคพลังประชารัฐด้วยกันเองนะฮะเป็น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 สาระที่เสนอไปเองจากทางฝั่งดาวฤกษ์ใช่ไหมฮะ
เอ่อจริงๆอย่างนี้ค่ะ คือในในรายละเอียดนะคะ ก็คงจะเป็นในเรื่องของเอ่อรายละเอียดในเรื่องของการรับตำแหน่งเรื่องของเอ่อ เรื่องของกิจกรรมพรรคเรื่องของสิทธิต่างๆที่พึงได้รับจากพรรคนะคะแต่ว่าในรายละเอียดตรงนี้เองเนี่ยเดี๋ยวอาจจะต้องขออนุญาตว่าคงยังไม่เดียยังคงขอไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้
อ๋อได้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 
อืม
เพราะว่า
ได้
ก็มันยังไม่ได้กระบวนการพิจารณามันยังไม่ได้สิ้นสุดอันนี้ก็เป็นเพียงแค่
ครับ ครับ ครับ
สปิริตแล้วก็สิ่งที่เราต้องการจะแสดงจุดยืนที่เราเองเนี่ยก็
ครับ ครับ ครับ
มีความรักแล้วก็เป็นห่วงในพรรคที่เราก็อยากจะเห็นในเรื่องของความเป็นเอกภาพต่อไปนะคะแต่ว่าสุดท้ายเรื่องจะเป็นอย่างไรก็คงจะต้องขึ้นอยู่กับทางคณะกรรมการที่จะพิจารณานะคะภายในพรรคซึ่งตรงนี้ก็เป็นก็ก็เป็นรายละเอียดตามนี้ค่ะ
ครับ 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 ครับ
ค่ะ
ด้วยความเคารพคุณเดีย
ค่ะ
ผู้ใหญ่ในพรรคพลังประชารัฐเขาโอเคหรือยัง
อืมอันนี้เดียไม่ไม่ทราบจริงๆค่ะเพราะว่า
ครับ
เอ่ออย่างที่เมื่อกี้ได้ได้เรียนไปนะคะว่า
ครับ
ในตรงนี้เองเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราทำเอกสารนะคะอย่างก็คือเรื่องของการแสดงจุดยืนที่อยากให้พรรคเนี่ยมีความเป็นเอกภาพซึ่งตรงนี้เดียก็คิดว่าก็เป็นสิ่งที่เราทำภายใต้ที่วันนี้เราอีกด้านหนึ่งนอกจากที่เป็นส
อืม ครับ ครับ
สนะคะก็คือในเรื่องของความเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐนะคะอืม
ครับ ครับ ครับครับ ผมก็จะว่าคุณเดียคงได้ฟังคำให้สัมภาษณ์ของคุณอนุทินแล้วนะฮะคุณคุณอนุทินบอกว่าเรื่องจะไม่รับตำแหน่งใดๆเรื่องที่จะแถลงขอโทษสมาชิก
ค่ะ
พรรคเดียวกันก็เป็นเรื่องของพลังประชารัฐไม่เกี่ยวกับภูมิใจไทย จะจบก็ต่อเมื่อต้องขอโทษเสี่ยโอเท่านั้น
ค่ะ
อืม
ดาวฤกษ์รับได้ไหม
ข้อเสนอนี้
เอ่อเดียคิดว่าวันนี้เอ่ออันนั้นก็ต้องสุดแล้วแต่ในความคิดของทางคุณอนุทินกับพรรคภูมิใจไทยนะฮะแต่ว่า
อืม
ครับ
วันนี้เดียแล้วก็เพื่อนๆเองอ่ะเราเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐเดียว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการที่เราจะสร้างบรรยากาศที่ดีภายในพรรคอันนี้คือเป็นเป็นเรื่องที่ที่เดียคิดว่าเป็นเป็นสิ่งสำคัญสำหรับทางเดียแล้วก็เพื่อนๆแล้วก็ยังไงก็แล้วแต่เดียก็คิดว่าอย่างที่เมื่อกี้ได้เรียนไปว่าในการแสดงจุดยืนในฐานะความเป็นสสเองในการที่ต้องปกป้องประโยชน์ของประเทศกับประชาชนเนี่ยเดียคิดว่าวันนั้นเราก็ได้แสดงจุดยืนของเราเนี่ยในการทำงานในความรับผิดชอบในการทำงานอย่างดีที่สุดแล้วแล้วก็จริงๆเนี่ยถ้าพี่ดนัยสังเกตได้ก็คือว่าที่ผ่านมาเนี่ยเดียเองก็พยายามที่จะหลีกเลี่ยงในเรื่องของการตอบคำถามสื่อหรือว่าในการที่จะออกมาพบปะกับสื่อมวลชนน่ะนะคะ
ครับ ครับ อืม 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 ครับ
ค่ะ
เพราะว่าในสิ่งที่เราได้ตัดสินใจในแง่ของการแสดงจุดยืนในวันที่
ครับ
ลงมติเองเนี่ย
ครับ
เราก็ไม่ได้ต้องการที่จะไปสร้างความบาดหมางหรือความขัดแย้งหรือว่าจะไปแสดงท่าทีที่เป็นปฏิปักษ์กับทางพรรคภูมิใจไทยหรือใดๆทั้งสิ้นเราไม่ได้มี
ครับ ครับ
มุ่งในเรื่องของความต้องการทางด้านนั้นเลยนะคะแต่ว่าวันนั้นเนี่ยเราก็เพียงแต่ในฐานะที่เดียเป็นสสแบบบัญชีรายชื่อนะคะแต่ว่าก็เป็นคนที่มีภูมิลำเนาที่อยู่ในกทมแล้วก็
ครับ
ติดตามในเรื่องของโครงการต่างๆของทางภาครัฐมาโดยตลอดนะคะ
อืม
แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือว่าเพื่อนๆเดียเองเนี่ยทั้งห้าคนเนี่ยเป็นสสที่เป็นเขตกทมแล้วก็มีถึงสองท่านที่เป็นเขตที่อยู่ในโซนภาคตะวันออกก็คือบางกะปิวังทองหลางแล้วก็หนองจอกซึ่งเป็นพื้นที่ที่เกี่ยวข้องกับรถไฟฟ้าสายสีส้มโดยตรงนะคะ
ครับ
แล้วก็มีสสนะคะบางท่านก็คือสสที่อยู่ในเขตภาคตะวันออกเองเนี่ยในวันที่ ได้มีการหาเสียงนะคะในช่วงของการบรรยากาศการเลือกตั้งก็ได้มีการเคยพูดคุยในเรื่องของโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มเหล่านี้เนี่ยที่เป็นโครงการของรัฐบาลเนี่ยที่กำลังผลักดันอันนี้ก็เคยได้
ค่ะ
ครับ
มีการพูด
อืม
ครับ
หาเสียงในการเลือกตั้ง
ค่ะ
เรียกว่าอันนี้มันเป็นสิ่งสำคัญที่เราเองเนี่ย
ครับ ครับ
ในฐานะที่เราเป็นสสเราก็ต้องแสดงท่าทีในแง่ของการแสดงจุดยืนในการที่จะต้องปกป้องประโยชน์ของประเทศแล้วก็
ครับ
ค่ะ
มันเป็นประโยชน์ของประชาชนที่เกี่ยวข้องกับพื้นที่ของเราโดยตรง
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
คุณเดียกังวลไหมประเด็นนี้จะทำให้เกิดรอยร้าวระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันอืม
เอ่อจริงๆเดียมองว่าการแสดงจุดยืนอันนี้ก็เป็นหน้าที่เป็นเอกสิทธิ์ของสสนะคะที่ที่ก็ควรจะได้รับการปกป้องคุ้มครองโดยเฉพาะอย่างยิ่งสสที่กระทำบนความสุจริตใจนะคะ
โอเค
อืมอืม
แล้วก็สิ่งหนึ่งที่เรายืนยันตลอดก็คือว่าเราไม่เคยได้รับอามิสสินจ้างใดๆหรือกินกล้วยจากใครเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำงานของเราตรงนี้เนี่ยเรามีจุดมุ่งหมายเดียวก็คืออยากจะแสดงจุดยืนเป็นการส่งสัญญาณความเดือดร้อนของประชาชนไปทาง
ครับ โอเค ครับ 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 ครับ
ให้ทางท่านรัฐมนตรีเพียงเท่านั้นแต่ว่าเราไม่ได้เคยต้องการที่จะสร้างความขัดแย้งใดๆทั้งสิ้น
โอเค ครับ ครับครับ
ค่ะ
คำถามสุดท้ายครับคุณเดีย ถามตรงๆ ถ้าย้อนเวลาได้จะทำเหมือนเดิมไหม
เอ่อก็คงยังต้องตอบว่าก็จะเลือกจุดยืนเหมือนเดิมค่ะเพราะว่าเรา
ฮะ
ปฏิบัติบนหน้าที่ที่เราก็อยากวันนี้เราได้รับความไว้วางใจจากประชาชนเข้ามาทำงานแล้วเดียก็เป็นสสสมัยแรก
อือหือ ฮะ
ก่อนหน้านั้นสิ่งที่เดียทำงานมาโดยตลอดก็คือว่าเราก็ทำหน้าที่ในบทบาทของสื่อมวลชนเดียว่าสิ่งหนึ่งที่เราถูกปลูกฝังแล้วทำงานมาตลอดก็คือการปกป้องประโยชน์ของประเทศนะคะอืม
ฮะ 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 โอเค โอเค เอาละครับคุณเดียครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณมากครับคุณเดียครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะพี่ดนัยขอบคุณค่ะคุณ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อมรรัตน์ค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะคุณวทัญญาวงศ์โอภาสีนะคะสสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐหัวหน้ากลุ่มดาวฤกษ์นี่
คุยกันแทบตายนะ ผม ผมย่อเหลือคำเดียว
บรรทัดเดียวหรือคำเดียวคำเดียวเลยเหรอ
คำเดียวคำเดียว
ว่า
ไม่ขอโทษ
จบ
จบ
จบไหมไม่ใช่ต้องถามว่าจบไหมจบเฉยๆไม่ได้จบไหมพักก่อนไหม
ต้องบอกนะ รัฐธรรมนูญฉบับอาจารย์มีชัย เอ่อ เขียนให้เอกสิทธิ์สสสวนมติพรรคได้ดังนี้นั้นนะครับ ครั้งแรกเลยเนี่ย ที่ ที่ร่างกันขึ้นมาอย่างเนี้ย บน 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 บนธงอะไร
อืม
บนธงอะไรแต่วันนี้
พอถึงเวลาปฏิบัติ
แต่วันนี้ธงเปลี่ยน แต่มันเขียนไปแล้ว
เออ มันก็ไม่ได้ไงมันเขียนไปแล้วไง
อ่ะ โอเค